จากการที่เราได้เข้าร่วมโครงการปฏิรูปการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีคุณครูแกนนำคือคุณครูกิติยานายพร ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียน เขาก็ได้มาในเรื่องของการที่มารับรู้รับฟังในเรื่องของการที่เราจะไปปฏิรูปกันที่โรงเรียนนะดังนั้นการปฏิรูปที่โรงเรียนของเราปัญหาหนักๆเลยคือเรื่องการอ่านการเขียนของนักเรียนนะคะก็ เขาก็เอาเรื่องเหล่านี้มาคุยกับผอ.และผอ.ก็เรียกคุณครูมา เขาเรียกว่ารวมพลังกันนะคะรวมพลังกันแล้วก็หาปัญหาดังนั้นปัญหาการอ่านออกเขียนไม่ได้ของเด็กก็คือ เกิดจากหลายสาเหตุ ดังนั้นกิจกรรมที่โรงเรียนได้ทำก็คือรักการอ่าน คือเช้าขึ้นมาประมาณ8 โมงนะคะก็จะรวมเด็ก ให้อ่านหนังสือ ประมาณ10 นาทีแล้วเราก็จะเข้าแถว จากการอ่านหนังสือเนี่ย1 เล่มเราจะให้อ่าน1 สัปดาห์นะ1 สัปดาห์แล้วนักเรียนก็จะมีการบันทึกการอ่าน จากเริ่มแรกเลยบันทึกการอ่านอย่างเดียวรู้สึกว่า ไม่น่าสนใจนะคะครูกิติยาเขาก็ ไปเห็น เพื่อนๆในปฏิรูปด้วยกันว่ามันน่าจะมีการวาดภาพระบายสีเขาก็มาค่ะก็จะมีการให้รางวัลทุกวันศุกร์นะคะเด็กเขาก็จะได้รางวัลละเป็นของเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆเขาก็จะมีความกระตือรือร้นก็จะเกิดการแข่งขันกันนะคะแต่ผอ.ก็บอกว่าพอสิ้นปีการศึกษาแล้วเนี่ยนะจะมีการให้รางวัลใหญ่เลยนะไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะคือเป็นการกระตุ้นเพื่อให้เขาอยากอ่านหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยจากการที่เราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาไปเขียนเรียงความ ได้ทุนนะได้ทุนนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คุณครูก็ไปสอนเรื่องของการเขียนเรียงความอะไรด้วยมันเป็นการเชื่อมโยงกันดังนั้นกิจกรรมที่เราจะทำต่อไปก็คือกิจกรรมห้องสมุดซึ่งเราจะไปพัฒนาห้องสมุดให้มันดีมากขึ้นนะสิ่งที่เราบริหารจัดการตรงนี้เราใช้วิธีการ เปิดใจจอนะจอที่1คือเปิดใจจอที่2คือให้ความร่วมมือร่วมใจ นะจอที่3ให้กำลังใจ คุณครูอันที่4เราให้การชื่นชม คือชื่นใจเราชื่นใจนะดังนั้น4จอที่เราบริหารจัดการดังนั้นภาพที่ออกมาในเรื่องของรักการอ่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครูก็มีการพัฒนาดังนั้นถือว่าเป็นโครงการที่ดีทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งคุณครูทั้งเด็กผู้ปกครองก็กระตือรือร้น